วิดพื้น
บอกเจมอย่าอู้เจมอย่าอู้
อ้าว sit up
ผม sit down ได้ไหมครับ
ตลก
อย่าเยอะ
อย่าเยอะ อ้าว sit up ห้าสิบอ้าวพร้อมกันหนึ่งเดี๋ยวครูนับให้
โอ้
อ้าวหนึ่งอ้าวพร้อมกันสามสี่
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองเจมส์อย่าอู้ ขึ้นมา ขึ้นมา
ไม่เอา
อ่ะ อ่ะโอเคพอ
ไม่ครบ
ต่อ
บอลไปแล้ว step ball change
อ่ะ step ball change
สี่ทิศ
ใช้สี่ทิศ
step ball change นะ
นี่ครูสอนไปแล้วนะ
อ่ะ
นี่คือ
อ่ะลองทำดูลองทำให้ครูดูซิอ่ะ step ball change
อ่านับนับด้วยนะห้าห้าหกเจ็ดแปด
ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าเฟรมครูสอนไปแล้วนะทำไง
ทำอย่างนี้หรือเปล่า
เก้ารวบโอเคเอาใหม่เอาใหม่โอ้แต่ครูก็สอนผิดอ่ะ
คุณนิวชอบไปว่าคุณนิวอ่ะ
เอ้ยก็มีคำว่าไขว้อะอะไรไขว้ครับพี่
ครูนิวสอนไปแล้วนะ
อ่ะ
สอนไปแล้วนะ
อ่าตั้งแต่ต้น
อ่ะเอาตั้งแต่ต้นก่อนเอาทิศเดียวก่อน
อ่าที่เดียวที่เดียว
เอาทิศเดียวก่อนนะ
ตั้งแต่ต้นนะ
ห้า
มันเรียกว่าไงพี่อะไรเก้าไขว้อะไรสักอย่าง
เก้า
เก้ารวบควายเก้ารวบควาย
ไขว้
เก้ารวบไขว้เก้ารวบไขว้แบบนี้ครับแบบนี้ครับ
อ่ะเอาทำทิศเดียวก่อนทำทิศเดียวก่อน อ่าห้าหกเจ็ดแปด
เก้ารวบไขว้เก้ารวบไขว้เก้ารวบ
ควายเก้าลูกควายเก้าลูกควายเก้าลูกควาย
เก้ารวบไขว้
อ่าทีนี้ทำสี่ทิศ อ่ะ
ดูคุณดิวก่อนนะคะดูคุณดิว
ดูคุณนิวก่อนนะคะดูคุณนิวก่อนนะคะ
อ่าได้ครับ
อ่า
ห้าหก
เจ็ด
ที่เด็กๆเด็กๆที่เด็กๆดูคุณนิวก่อน
โอ้ยผิดแล้ว
คุณนิวทำอะไรอ่ะคุณนิวทำอะไรสี่ทิศนะ
สี่ทิศทำไมนี่ก่อนถอยถอยกันนี่ก่อนอ่า
ตึงตึงตา
เราสี่ทิศไม่ต้องหรอกแค่บอลเส้นเดียวก็พอละ
ตึงตึง
สี่ทิศหาพี่ภาพจำสี่ทิศแล้วจำกันไม่ได้มาเริ่มใหม่เริ่มใหม่
อ่ะเริ่มใหม่
คุณนิวต้องถูกนะ
ตายแล้วอ่ะดูคุณนิวก่อนนะคะสี่ทิศนะเก้าไขว้
ทำไมวันนี้คุณคุณนิวหมดแรงเหรอครับ
อ่า
คุณนิวทำอะไรเฮ้ยคุณนิวใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ทำไมคุณนิวดูหมดแรง
สามสี่หนึ่ง
โอเคเป๊ะ
โอเคปะ
สอง
อ่ะลองทำสี่ทิศนะคะครูนิวสอนแล้วนะอ่ะห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสอง
สอง
สามสี่ห้าหก
อ่าเจมส์อย่ามั่ว
มีงูจะบ้าเหรอ
ห้า
มั่วตรงไหนวะเนี่ย
เจ็ดแปดอ่า
อ่าโอเค
ดาวลูกควาย
มา
มาก
ต่อไป
มาเปลี่ยนชุดไปเรียนคัส
ไม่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 
แยกย้ายแยกย้าย
แยกย้ายแยกย้าย
ไม่เอาไม่เอาคุณเองนะดูดู
ไม่ไม่เล่นครูเล็กเราไม่เล่นครูเล็ก
ตอนแรกก็คิดไม่กล้าเล่นเหมือนกัน
ไม่เล่น
อ่ะ
บ้า
อันนี้เป็นครูเมย์
อ่ะครูเมย์
แม่แม่เป็นครูเมย์เป็นครูเมย์
เป็นคุณจุ๋ม
พี่กระชาเป็นคุณนายเพราะว่ารู้จักเล่นด้วยกันมาดี contact contact
ครับ
แล้วคุณจุ๋มอ่ะ
เฟรมคุณจุ๋ม
เราจะเอาช็อตมู่ห้าพี่อ่ะกับเล่น
ไม่ต้องเดี๋ยวต้องให้ต้อยใครมาร้องเพลงนะ
just one you just feel it ตอนนี้มันยังไม่รู้สึกมัน
เออ
ต้นได้หลายคนมาก
ร้องตอนนี้มันยังร้องอย่างเดียว
เดี๋ยวเรา
คือเสียงหนูมันมหัศจรรย์อยู่แต่คุณ just feel it just feel it ปล่อยออกมาคือตอนนี้แพรวแพรวเกรงอยู่อะโลกแพรวแบบเข้าใจ
ต้องต้องต้องนั่งก่อนนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนแล้วพี่แม่ร้องเพลงไว้สักฟังสักประโยคนึง
อาปากเลยพี่
นี่คุณจุ๋มนี่คุณจุ๋มคุณจุ๋ม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขอเสื้อสายเดี่ยวมาแล้วก็
โก้ลูกแพรว
เอาอะไรมายัด
นั่ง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 
ใส่กระโปรง
มานั่ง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 อ่ะ
อุ้ยตอนนั้นเพลงอะไรวะ
เอาเพลงอะไรก็ได้ท่อนเดียว
เป็นคุณจุ๋มนะ
คุณจุ๋มมาคุณจุ๋มนี่คุณจุ๋มมาฮา
โอ้ดวงดาวดูแสงน้ำตา
กระเพาะไข่บ้าขาว
อ่ะอ่ะคุยคุยกับครูจุ๋ม
แล้วเราจะแบบต้องมีต้องใครได้สักคนแซงแซงแซงผมแซงผม
โอ้ดวงดาวดูแสงน้ำตาพลังอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แสดงเป็นเจมส์ไปแล้วตอน
อ่าตอนมาตอนมา
เป็นเป็นหมีเมานม
โอ้ดวงดาวดูแสงน้ำพราวพรางเด่นลอยคว้างกลางฟ้าฟ้า
เฟรมหยุดเพลง
ไกล
คือตอนนี้นะแพรวเสียงแพรวดีอยู่แล้วแต่คุณยังไม่รู้สึก you just you just feel it อะตอนนี้ you you just ร้องอะยังยังไม่รู้สึกใช่ไหม
ใช่
อ่ะเพื่อนเพื่อนๆว่าไง
ใช่
ใช่ใช่
อ่ะแพรวแพรวต้องเล่นกระโปรงอย่างเงี้ยแพรวต้องแบบอย่างเงี้ยลูก หน้าเราต้องแบบเห็นไหมมันจะดุดันความเป็นแทงโก้มันจะแบบ you just ร้องอ่ะตอนเนี้ยแบบ
เป๊ะ
ครีมไม่ อ่ะเฟรมเปิดใหม่ลูก
ครับพร้อมยัง
ขอ music
เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงจริงๆนะเดี๋ยวหา
ถ้ายัง ถ้าเพื่อนๆยังไม่ลุกขึ้นมาเต้นครูจะให้ทำอีกเรื่อย
เหมือนมากอ่ะ
ฟอร์นั่นฟอร์
พร้อมยังครับ
ๆ เอาเออเอาเป็นฟอร์ดีกว่า
เอา on the floor เหรอ
เออ
อ่ะโอเค
เป็นไทยอย่างนั้นไป
Let me introduce you to my party people in the club. Ha ha. If you got hot, you gotta get on the
เฟรมหยุด
floor.
โอเคประมาณนี้นะประมาณนี้แล้วกันนะ
อ่า
เอาไว้เออ
อ่ากลับมานั่งกลับมานั่ง
โอเค
อ่าใช่
นะคะต่อไปทำไม
ใครเฟรมเฟรมเป็นแพรวาพี่เป็นพี่เป็นเจม
no no
เป็นแบบว่า
อ่ะเฟรมกับแพรวเจมส์กับแพรวา
ตาแข็งเนี่ยครับพี่บอกว่าเราพี่ต้องถามว่าครูครูครูรู้ได้ไงครูรู้ได้ไงครับครูบอกว่า
รู้ได้ไงครับ
ผมไม่เคย
อ๋อ
ผมไม่เคยเลย มาจะบ้าเหรอ
ผม search Google
คุณ search Google ดูดูกุระ
อะไร
หรือว่าคุณจุ๋มไม่น่ามี
ดูเมาส์เลยฮะ
เอาไปนะ
สมภา
เอาไปไงดีคุณจุ๋ม
ก็จุ๋มจะแบบถ้าอะไรอะไรของเขาอย่างเงี้ยเขาจะแบบยังไงอ่ะจุ๋มอะ
เออพี่เอาพี่เอาจุ๋มรอบ
พอละ
ไม่รู้ว่าผม
หลายตัวมากอะ
ตัวมากอ่ะ
อันนั้นคุณนายคุณนายก่อนคุณนายก่อนคุณนายชอบเรื่อง contact ชอบแบบ
คุณนายต้องสอนวิชาเล่น contact ครับ
เฮลโลเฮลโลต้องทำเห็นไหมลูก
เห็นไหมลูก
ทุกอย่างเฮ้ยเออเป็นคนเป็นคนนายเป็นคนนายทุกอย่างเป็นศิลปะ
เออนี่ก็เป็นคุณนายแล้วกัน
อ่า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 ทุกคน
เลียนแบบใครไม่ได้เลย
ลุกขึ้นมาครับ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเร็วทำตัวให้มันกระฉับกระเฉงหน่อยดูนะครับ เราต้องหายใจ เราต้องเล่นกับลมหายใจ ทุกคนรู้ไหมครับว่าลมหายใจมันทำได้ทุกอย่างเลยที่ center หายใจสุดขึ้นครับออกอ่ะครับทุกคนทำต่อไปนะครับ เอ้า
ก็ไปแก้เฟรมไม่ใช่อย่างนั้นลูก
ขึ้นแล้วครับ ขึ้น ขึ้นครับ หายใจเฟรมไม่ใช่อย่างนี้ครับ เอาใหม่หายใจ เออ อย่างนี้
ทำดูนะทำ
แล้วก็ผลัก
เห็นไหมเห็นไหมพี่แค่พี่แค่อะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
เห็นไหมครับ
แล้วคุณนายชอบทดสอบ center
อ่าใช่เห็นไหมครับ มันต้องมาจาก center พี่นายแค่หลบอ่ะเนี่ยครับ
อ่ะยืนให้มั่นคงก่อนยืนให้มั่นคงลูกคุณนายจะ
ครั้งนี้เราต้องยืนให้มั่นคงก่อนนะครับ เอาจะไปคำต่อไปครับ คุณจะสอบ center ของแต่ละคน เห็นไหมครับ แค่แค่ผลักครับ
ไม่ตั้งตั้งตั้งตัวเลยครับ
center คุณไม่ดีคุณมันอ้างไม่ได้ครับ
ต้องย่อเข่าต้องย่อเข่าต้องย่อเข่าเพราะว่า
ต้องย่อเข่า
มันมันอ้างไม่ได้
เออต้องย่อเข่า
แค่นี้ลูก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 
center คุณต้องดี แค่นี้เองลูกเนี่ยแค่ลงมาแค่นี้ลูก
ไม่ทำหน่อยเห็นไหมครับ เวรนิดนึงนะครับเห็นไหมครับพี่พี่นายพี่นายแค่ย่อ
เขาเล่นเหมือนไอ้ต้นเล่นเหมือนทุกคนนะเออ
เห็นไหมครับ
เก็บรายละเอียดมากอะ
พี่นายแค่ just ย่อ
ย่อสองย่อ
เฮ้ยคุณนายไม่พูดจัด
จ้าด้วยเหรอ
พูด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 
พูดบางที
พูดบางที
ครับ ลองดูนะครับ
ต่อไปอะไรดีอะ
อ่าเห็นไหมครับคชาเขามี center ที่ดี เกิดมาจากภายใน คนเราต้องมี center ที่ดี
อ่า
เฮ้ยเป๊ะเป๊ะซีนนี้เป๊ะ
โอเค
อ่าแปะ
โอเค
ซีนคุณนาย
จบ
จบ
กูจม
เอานี่
อ่ามาเล่นฮูฮาฮี
คุณจุ๋มเกิด
อ่ะครูจุ๋ม
อ่า
เพลงอ่ะ
ชอบเล่น ชอบเล่นผู้ให้
คุณจุ๋มจะเล่นแบบคุณจุ๋มไม่ได้อ่ะ
รัก
เฮ้ยตอนนี้เรามีแต่เรียนแบบครูนะไม่มีเพื่อนเลย
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเพื่อนตาม
อ่ะสมมติว่าคลาสทุกอย่างหมดแล้วแล้วไงต่อแล้วเราไปเรียนกับ
ไม่ไม่ยังไม่คัดอ๋อ
เพื่อนอ่ะเราไปเรียนแบบตอนไหน
คลาสกุลัก
คอส
ใครเป็นกุลักใครเป็นล่ะ
ต้นต้นต้องเรียนแบบอีกคนหนึ่งเรียนแบบแม่
เป็นยาก
แม่กับครูรักมาด้วยกันไม่ได้นะ
แม่